สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวงานที่ลูกค้าสั่งทำนะคะ มีทั้งหมด2เล่มนะคะ เป็นงาน มีดใบข้าวนะคะ มีดเหน็บใบข้าวค่ะ อันนี้ ใบจะยาวอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ ราคา 2,000 บาทนะคะ มีขนาดใบยาวตั้งแต่ 10 ถึง 13 นิ้วนะคะ ที่โรงงานทำราคานี้นะคะ ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุงค่ะ ส่วนตัวเหล็กนะคะ เป็นเหล็ก SUP9 ค่ะ ชุบน้ำมันนะคะ แล้วก็มีอีกตัวนะคะที่ใช้ทำก็จะเป็น S50C ค่ะ นี่นะคะ แรงมาก ลมมันเด้อ มาจ้า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ขนาดใบ 13 นิ้วครึ่งนะคะ นี่ ใบกว้าง 2 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิลค่ะ นี่นะคะ ไปพร้อมตัวฝักแบบนี้นะคะ ตัวฝักจะรัดหวายให้นะคะ แบบนี้เลย เป็นหวายปลอก 12 นะคะ 5 ปลอก แล้วก็จะมีตรงปลอกด้ามให้นะคะ ตรงปลอกคอ สวยงามค่ะ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ แต่แม่ค้าเอามารีวิวให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทักสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือว่า ลอง <laughs> หรือว่าจะลองโทรเข้ามาดูก่อนก็ได้ค่ะ สอบถามขนาดนะคะ เพราะว่าขนาดกับราคาแล้วก็ชนิดเหล็กมันจะ ราคามันก็แตกต่างกันนะคะ ตัวไม้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นเล่มที่2นะคะ อันนี้เล่มที่2ขนาดใบยาว 13 นิ้วครึ่งเหมือนกันค่ะ ใบกว้าง 2 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล นี่ แบบนี้เลย ไม้ป่านะคะ โครงเดินป่า แล้วก็มีโลโก้นะคะของที่ร้านนะคะ ขอให้รวย สันกกหนา 6 มิลนะคะ เรียวปลายค่ะ รับประกันความคมนะคะ อันนี้งานสั่งทำจะไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้า ขั้นตอนการสั่งทำก็ ก็คือโอนเงินจองคิว แล้วแจ้งสลิปพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยค่ะ ส่วนงานที่เปิดขายนะคะ ที่มีเก็บปลายทางนะคะ จะมี1นะคะ มีดเหน็บราคาเล่มละ790นะคะ อันนี้จะมีเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็โบวี่ราคา 1,480 บาทนะคะ จะมีเก็บปลายทางนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม100 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ